จะหนีแล้วนะ ไม่คนมันก็หนีได้ไง
ยิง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 เลย
ยิงยิงยัง ยิง
ลงลง
ออกมาออกมา ออกมาเร็วเร็ว ลงรถลงรถมา ลงมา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  ลงมาก่อนลงมาเร็วเร็ว เร็ว ลงรถมาเร็ว ลงมาลงมา จับเลยเทคดาวลง
ลงอาวุธลงอาวุธ ลงอาวุธเดี๋ยวเรา
อย่าขัดขืนไอ้น้องอย่าขัดขืน อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆนะใจเย็นๆ
เดี๋ยวคนจะยื่นขอครับผมไม่ได้ พี่ผมคุยกับนายยุ่งแป๊บนึง ไม่เอาพี่ไม่ช่วยพี่นะให้ตัวใครตัวมันนะพี่คุยผมก่อนตัวใครตัวมันนะผมช่วยคุณแล้วนะ ผมแนะนำคุณดีๆแล้วนะพี่เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงพี่
จับเลยเทคดาวลง
ตื่นกันรอบซื้อเลยผมจริงไม่มีอะไรตื่นกันรอบซื้อตื่นกันรอบซื้ออะไร
อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆนะใจเย็น
ๆเดี๋ยวก่อนจะยื่นโทรศัพท์ผมไม่ได้ พี่ผมคุยกับนายอยู่แป๊บนึง ไม่เอาพี่
เดี๋ยว
ผมแนะนำคุณดีๆแล้วนะ
ถ่ายรูปก่อนนี่ที่ไหนถ่ายรูป
ไม่ผมก็หายใจไม่ออก
พี่ก็อยู่นิ่งดิ
ไอ้น้องไปไหนไม่รอดแล้วอยู่เฉยๆก่อน
ไม่ใช่หายใจไม่ออก
ตัวเนี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ พี่อยู่เฉยๆอย่าขัดขืนดิ
โอ้ พี่ก็ขอคุยนานแป๊บนึงไม่ใช่ ช่องสามก็อยู่นี่พี่ได้โทรอย่างนี้ได้ไงล่ะ พี่ไม่รับสายเลยอ่ะ
เราไม่ลง
จะต้องถาม ไหมผมก็หายใจไม่ออก พี่ก็อยู่นิ่งดิ น้องไปไหนไม่รอดแล้วอยู่เฉยๆก่อน
ไม่ใช่หายใจไม่ออก
ไม่ใช่พี่ พี่อยู่เฉยๆอย่าขัดขืนดิ โอ้พี่ก็ขอคุยนานแป๊บนึงไม่ใช่ ช่องสามก็อยู่นี่พี่ได้โทรอย่างนี้ได้ไงล่ะ พี่ไม่รับสายเลยอ่ะ
ใจเย็นๆนะ
จะต้องถาม
มือมา
ไม่เรียกพี่ผมไม่มีอะไร
มือมา
ครับครับ
ไม่มีอะไรของเกียร์ เกียร์นะพี่เราจะเดินตัว วัดตัดตัววัด หนีได้ไหมนี่
เนี่ยแม่ พี่มากันเป็นกลุ่มผมก็ตกใจ
โอ้ตำรวจหนีเลยนะ
พี่ จะใส่กุญแจมือก็ใส่ผมมา นะโอเคนะ
ไม่มี
ได้
ไม่มีอะไร
มันไม่ใช่รถตำรวจ
หายใจไม่กดนะหายใจ
พี่อย่ากดคออย่ากดคอผมหายใจไม่ออกผมมีโรคประจำตัว
ผมตอนนี้อ่ะ
ไปเอากุญแจมือกับตำรวจมา
พี่เดี๋ยวกุญแจมาให้แล้วนี่ พี่ให้มือก่อนนะครับ
ครับ ครับครับ ขอหายใจหน่อย
ครับหนึ่งนะเดี๋ยวดึงเรียกตัวนะ ผมจับหักเลยนะ
ได้
ขอใส่กุญแจมือก่อนได้ไหมพี่ขอใส่กุญแจมือก่อนนะเดี๋ยวให้คนหนึ่งสองลุก นั่งลงอย่าขาไป
อย่าขามาตอนนี้เราคุมได้แล้ว เอาไว้ เป็นไรหรอกเป็นไรหรอก
ยังไม่รู้เลย ช่องนี้ เปิดช่องนี้เปิดช่องนี้ อย่าให้ประชาชนเดือดร้อน
ได้ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเลย
เฉยๆนะ
ถ่ายดิครับ
เราซื้อมาห้อยไว้เฉยๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เมื่อกี้ห้อยเข้าร้านไปด้วยใช่ไหมคะ
ไม่ได้ห้อยครับ
หนูมีรูปนะ
ไม่มีผมเป็นคนธรรมดาครับ
เงินอยู่ที่ครับผมเนี่ย
ถ่ายไว้ด้วยนะถ่ายเงินไว้ข้างใน เงินล่อซื้อถ่ายไว้
พี่โอเค
ด้วยนะ ไอ
เป็นเจ้าหน้าที่พี่
เพราะว่า
รบกวนพี่ช่วย
โอเคนะ
ใจ
เย็นๆนะใจเย็นๆหายใจลึกๆ น้องอยู่เฉยๆพี่ครับผม
เลย
ไม่ต้องก่อน
เราอยู่เฉยๆใจเย็นเนาะ
เราทำตามหน้าที่ไม่ต้องหรอก เขามีกระบวนการสื่อมามากมายแล้วไม่ต้องพูดอะไรอยู่เฉยๆนั่งก่อนนั่งก่อน ไหนแก้ไม่ไหน
เขาก่อนเลย
ขอใส่กุญแจมือก่อนได้ไหมพี่ขอใส่กุญแจมือก่อนนะ เดี๋ยวให้คนหนึ่งสองลุก อย่าขาไป
จะหนีแล้วนะ ไม่คนมันก็หนีได้ไง
ยิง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 เลย
ยิงยิงยักษ์ ยิง
ลงลง ลง
ลง ออกมาออกมา ออกมาเร็วๆ ลงรถลงรถมา ลงมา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  ลงมาก่อนลงมาเร็วๆ เร็ว ลงรถมาเร็ว ลงมาลงมา จับเลยเทคดาวลง
ดูอาวุธดูอาวุธ ดูอาวุธเดี๋ยวเรา
อย่าขัดขืนไอ้น้องอย่าขัด อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆนะใจเย็นๆ
เดี๋ยวคนจะยื่นขอครับผมไม่ได้ พี่ผมคุยกับนายอยู่แป๊บนึง
ไม่เอาพี่
ไม่ช่วยคุยนะให้ผมไปนั่งคุยดีๆเลยนะ
พี่เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงพี่
ผู้ประกอบการนะครับว่ามีคนอ้างชื่อชุดปฏิบัติการพิเศษของกรมการปกครองนะครับออกเรียกเก็บเงินตามสถานบันเทิงต่างๆนะฮะเราก็เลยติดต่อแล้วก็มีการวางแผนร่วมกันกับทางสภ.บางใหญ่นะครับทางตำรวจบางใหญ่กับทางชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองเนี่ยก็ร่วมกันวางแผนที่จะล่อซื้อทำการจับกุมนะครับ ซึ่งในวันนี้ปรากฏว่าคนที่เข้ามารับเงินเนี่ยมีอยู่2คนที่เข้ามานะฮะในขณะนี้ก็ผู้ต้องหาที่ถูกจับได้อยู่ทั้ง2รายเนี่ยนะครับปรากฏว่ามีรถตำรวจท่องเที่ยวคันหนึ่งนะครับแล้วก็รถ เป็นรถของพลเรือนอีกคันหนึ่งนะครับ
เขาก่อเหตุลักษณะนี้เดินสายเก็บส่วยเนี่ยลักษณะนี้มานานยังฮะ
ทราบว่ามาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ทางผู้ประกอบการร้องเข้ามากับทางอำเภอบางใหญ่ก็ประสานมาด้วยนะครับ
ครับการใช้เงินล่อซื้อในวันนี้ครับท่านผอ.ใช้เงินจำนวนเท่าไหร่ครับที่
เป็นเรื่องของทางร้านนะฮะที่เขาไปลงประจำวันไว้กับทางโรงพักนะครับก็ดูจากแบงค์แล้วก็น่าจะไหลเงินอยู่นะฮะ
ตรงนี้ท่านผอ.ทราบว่าเป็นตำรวจท่องเที่ยวเลยใช่ไหมครับ
ก็ที่เห็นตอนแรกเรายังไม่ทราบนะครับจนวันมารับเงินเนี่ยถึงได้เห็นว่ามีตำรวจท่องเที่ยวมากับพลเรือนอีกคนหนึ่งนะครับแล้วก็รับเงินเสร็จก็ออกไปด้วยกัน
ต่อจากนี้ไปจะดำเนินการยังไงครับนำผู้ต้องหาส่งสภ.บางใหญ่หรือว่านำไปที่
ทางสภ.บางใหญ่ก็จะนำตัวไปนะครับส่งพนักงานสอบสวนทำการสอบสวนต่อไปนะครับ
การแจ้งข้อหานี้จะเป็นการแจ้งข้อหาจากทางชุดเฉพาะกิจกรมการปกครองหรือทางตำรวจบางใหญ่
ต้องแจ้งร่วมกันครับเพราะวันนี้เรามีการจับกุมร่วมกันวางแผนร่วมกันนะครับ ทั้งทางตำรวจบางใหญ่แล้วก็ทางชุดปฏิบัติการพิเศษของกรมปกครองครับทำงานร่วมกัน
ผู้ก่อเหตุจะเจอข้อหาอะไรบ้างครับ
แน่นอนครับข้อที่1ก็คือเรื่องของการ ถ้ามีเจ้าพนักงานอยู่ด้วยเนี่ยอาจจะต้องเป็นเรื่องของทางปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนะครับส่วนพลเรือนเนี่ยก็อาจจะโดนเรื่องกรรโชกทรัพย์นะครับแล้วก็ดูเรื่องของการ แอบอ้างเป็นเจ้าพนักงานแล้วจะครบองค์ประกอบก็ต่อเมื่อเขากระทำตนเป็นเจ้าพนักงานด้วยแต่ถ้าไม่ได้กระทำตนเป็นเจ้าพนักงานก็อาจจะไม่ครบองค์ประกอบนี้แต่ยังไงเรื่องของการกรรโชกทรัพย์เนี่ยมีแน่นอนละนะครับ
สุดท้ายครับท่านผอ.จะมีการขยายถึงกรมกองต้นสังกัดของตำรวจท่องเที่ยวไหม
แน่นอนครับในขณะนี้เนี่ยเราก็จะประชาสัมพันธ์ต่อนะฮะสำคัญที่สุดคือผู้ประกอบการนี้แหละต้องไม่ยินยอมที่จะจ่ายส่วยนะครับโดยอ้างชุดปฏิบัติการพิเศษของกรมปกครองต้องเรียนว่าไม่มีนะครับเราไม่รับเคลียร์จริงๆท่านรู้อยู่แล้วเราว่าเราไม่รับเคลียร์แต่ต่อจากนี้ไปนะครับถ้าเราทราบข่าวว่าที่ใดนะฮะยอมที่จะจ่ายให้กับมิจฉาชีพนะครับแสดงว่าท่านเนี่ยตั้งข้อสังเกตได้เลยว่าท่านอาจจะมีสิ่งผิดกฎหมายอยู่ภายในนะครับเราจะทำการจับกุมเป็นอันดับแรกเลย นะครับ
ผมให้ข้อมูลแต่พี่อย่าไปลงบ้านเลขที่อะไรนะอ่านะโอเคนะ
ไม่ลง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 ตัดทิ้งเลยอ่ะ
อ่า
ไม่ลงไม่ลงตัดทิ้ง
ครับ
อยู่สุพรรณแล้วกันชาวสุพรรณเรามาทำอะไรที่นี่
ครับ ผม ได้รับการโทรชักชวนมาจาก
จากใคร
อ่า คน
พี่มานั่ง
ชื่อแว่นน่ะ
จะได้ถ้อยเสียง ได้รับการชักชวนจากใคร
เพื่อนที่รู้จักกัน
ชื่ออะไร
ชื่อแว่นครับ
ชักชวนว่าไงฮะ
บอกว่าให้มาเป็นเพื่อน พี่เขาหน่อย
เพื่อนพี่เขาก็คือตำรวจคนนั้น
ใช่ใช่
มาเพื่อเป็นเพื่อนเรื่องอะไร
มาเป็นเพื่อนคือ
เรื่องอะไรตามร้านค้าตามสถานบันเทิง
ประมาณนั้นพี่ คือเขาบอกว่าเขาคุยไปแล้วไม่มีอะไรคือมา
แล้วเรามีบัตรตำรวจเหรอ
ไม่มีบัตรตำรวจพี่
บัตรนี่อะไรข้างในเป็นอะไรอะไรกระเป๋าเปล่า
ไม่มีอะไรพี่เปิด เปล่าเปล่าเปล่า
แล้วตัวคุณมานะทำอาชีพอะไรอ่ะครับ
ผมตกงานอยู่พี่ก็อยู่บ้านกับพ่อกับแม่สองคน
แล้วมาเดินสายเก็บส่วยเขากี่ครั้งละ
ไม่เคยเดินเลยพี่ครั้งแรกเลยเพราะว่าตกงานค้างค่าน้ำค่าไฟ
ตกงานทำไมมีรถเก๋งขี่อ่ะ
โอ้โหส่งหมดตั้งนานแล้วพี่
อ๋อ
เพราะรถมัน20 กว่าปีแล้วพี่แล้วมาตกงานตอนช่วงโควิดตั้งแต่รอบแรกแล้วก็มารอบสอง
ได้รับการประสานจากนายแว่นเหรอ
ครับ
ให้มาพบกับ
ใช่พี่
ตำรวจท่องเที่ยวนายนี้
ครับ
ที่นี่
ครับ
แล้วก็เดินสายเก็บส่วย
ตรงนั้นผมไม่รู้รายละเอียดเลยเพราะว่าผม
แล้วเราได้เก็บยังวันนี้
มีเขาบอกให้พี่เขาเอาเงินมาให้ผมที่รถแค่นั้นเอง
เท่าไหร่
ผมไม่รู้พี่
โอเค
ไม่รู้จำนวนไม่รู้อะไรเลย
โอเคนะ พอไหมโอเค ครับพี่มนัสขอบคุณมากครับ ก็พูดไปในส่วนที่เรา
ใช่พี่
เกิดเหตุจริงอ่ะ
ใช่ คือเอายอมรับก็ยอมรับตรงๆพี่คือนะไม่มีเงินแล้วก็คืออยากได้เงินอ่ะเขาจ้างก็คือประมาณว่าเออเฮ้ย
จ้างเท่าไหร่
คือค่าจ้างยังไม่ได้บอกอะพี่คือประมาณบอกว่าเออมึงไปเป็นเพื่อนพี่เขาหน่อยแล้วเดี๋ยวกูให้ค่าน้ำมันค่าเสียเวลา
มีบอกตัวเลขไหมว่าเท่าไหร่
ไม่ได้บอกไม่ได้บอกพี่
มาตั้งแต่กี่โมง
ผมมาออกจากบ้านมาตอน5 โมง
ครับ ได้ ขอบคุณมากพี่ เดี๋ยวเราถามเลยขอบคุณมากครับ
มือลื่นเหรอ
นะ
แตะหน้าจอให้หน่อยเหงื่อออก
ปิดหน้าจอให้หน่อย
มือแม่งลื่น
เป็นไง
ยังตัวเลขของตัว มือลื่นน้ำเหงื่อมันออก
ก็เปิดนี่ออกไปเลยเนี่ย
เออพี่